แนะนำเผื่อใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ไอเลเวลหนึ่งหรือว่าเลเวลสองหรือว่าเลเวลสามเนี่ยเหมาะกับใครใช้งานยังไงเลเวลหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะชื่อรุ่นว่า Photon ตัวนี้เล็กเนาะก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปพกใน ตัวนี้ยังสามารถปรับเป็นพกนอกได้ด้วยก็คือตัวนี้ซองเดียวก็ถือว่าดีอ่ะก็คุ้มอะไรเงี้ยส่วนต่อมานะครับเป็นเลเวลสองจะมีระบบล็อกอยู่ สามารถใส่ปืนได้หลายแบบ แล้วก็ใส่ไฟฉายได้ด้วย พวกนี้ก็ไฟฉายนะ พวกนี้ใส่ไฟฉายได้หมด ตัวนี้ถามว่าเหมาะกับใคร ผมมองว่าเหมาะกับพวกตำรวจเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับ ที่เขาต้องการความคล่องตัวสูง เอาไปใช้ IDPA ได้ ส่วนตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันยังไงก็คือซองตัวนี้สำหรับปืนที่เป็นไฟฉายสั้นๆ แต่ถ้าซองตัวนี้ก็เป็นซองที่เหมาะสำหรับไฟฉายขนาดใหญ่ ที แอล อาร์ หนึ่ง เอช แอล เอ็กซ์ ที แอล อาร์ วัน ที่เป็นไฟฉายหรือทรง เอ็กซ์ สามร้อย อะไรก็แล้วแต่ คือหลักๆตัวนี้มันเป็น duty holster ก็คือเหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่ แล้วก็คนที่ต้องการซองปืนที่มีระบบล็อกที่ดีปลดล็อกได้ง่าย ส่วนตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยเอ่อเหมาะกับใครก็เหมาะกับเจ้าหน้าที่ ตัวนี้คือไงก็เหมาะกับเจ้าหน้าที่เลย เพราะว่าแข็งแรงทนทานและเป็นล็อกเลเวลสาม ถ้าในกรณีที่คนร้ายเนี่ยเขาพยายามจะมาแย่งปืนเราอะถ้าเกิดเราไม่มีเราเป็นระบบไม่มีล็อกเลยอะเลยพกซองเนี้ยถ้าเราโดนแย่งปืนเขาดึงไปได้เลย ก็ตัวนี้ก็เป็นที่ ได้รับความนิยมในหมู่ตำรวจที่อเมริกานะครับ เพราะตอนนี้กำลังเริ่มเข้าประจำการในหลาย ๆ หน่วยแล้ว ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ เพจ P I Industry นะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามนะครับ เรามีทางช่องทางเอ่อ Facebook TikTok นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย